Fact about วิศวะอิเล็ก อี พี สอง เราจะพาทุกคนมารู้จัก ENE ให้มากขึ้น ภาควิชาของเราเนี่ยมีชมรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมเป็นของตัวเอง ซึ่งจะทำกิจกรรมให้น้องๆนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็น e-camp ค่ายสำหรับน้องๆมต้น และ ENE Camp ค่ายสำหรับน้องๆมปลายที่สนใจเกี่ยวกับภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์ มีทั้งติววิชาที่เกี่ยวกับภาควิชา กิจกรรมสันทนาการ นอกจากนี้เนี่ยกิจกรรมในภาควิชาก็เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหว้ครูที่เรานะคะจะได้พบกับอาจารย์ในภาค ENE Meeting กระชับมิตรทุกๆชั้นปี แอบกระซิบนะคะว่าภาควิชาของเราเนี่ยมีเกียร์รุ่นด้วยนะ กิจกรรมปลดไทใส่ช็อป เป็นกิจกรรมที่มอบช็อปนะคะ จากปี สาม สู่ปี สอง นั่นเอง และ special สุดๆ ภาควิชาของเราเนี่ยมีแลกเปลี่ยนไปทำโปรเจกต์ที่ต่างประเทศด้วย แอบบอกด้วยนะคะว่าภาควิชาเราเนี่ยห้องน้ำชั้น สิบ เงียบสงบปลอดภัยไร้กังวล และน้องๆนะคะจะได้มาเข้าทำแลบอย่างเต็มตัวเนี่ยตอนปี สอง เป็นต้นไป และปี สี่ เนี่ยเราจะไปฝึกงานกันไม่ว่าจะเป็นทั้งสหกิจ หก เดือนหรือแบบปกติ สองถึงสาม เดือน ครอบครัว ENE ของเราเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นพี่ เพื่อน รุ่นน้องและอาจารย์ แต่ Fact about ENE เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว